สวัสดีครับ วันนี้จะเสนอข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ GENESIS สามสิบสอง นะครับ และยังคงมีอยู่ใน Genesis หกสิบสี่ ก็คือ Expression ใน Genesis นะครับ เราสามารถที่จะสร้าง Expression และก็ใช้งาน Expression เช่น เงื่อนไข การคำนวณ การตัดคำหรืออะไรต่างๆ ในทุกๆ Object นะครับ ที่มีการลิงก์กับ โอ พี ซี Tag ได้ หรือ Data Source ที่เป็น Database หรือ เอส เอ็น เอ็ม พี นะครับ หรืออื่นๆที่อยู่ใน Unified Data Browser เราสามารถที่จะคลิกตรง Expression แล้วสร้าง Expression เข้าไปได้ จะเห็นว่ามันมี Expression ที่เป็นเงื่อนไข การคำนวณทางคณิตศาสตร์ การตัดคำ การทำงานเกี่ยวกับ string นะครับ ค่าคงที่ต่างๆ และงานที่เกี่ยวข้องกับ โอ พี ซี เช่น โอ พี ซี Quality Timestamp และอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านการเปรียบเทียบทางด้าน Logic นะครับ Arithmetic พวกบวกลบคูณหารเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับ และก็การทำงานระดับบิต ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะสร้าง expression แล้วเอามาใช้งานซ้ำๆอยู่เรื่อยๆนะครับ เราสามารถที่จะสร้างเป็นแบบ global expression ได้ โดยเลือกที่ Start Menu All Program Iconic Tools แล้วก็เลือกไปที่ Unified Data Manager ใน Unified Data Manager เราสามารถที่จะสร้าง expression ขึ้นมา โดยคลิกขวาตรง expression แล้วเลือก New Expression Item จากนั้นเราจะพบว่าจะมีแท็บอยู่ สาม แท็บก็คือ expression property นะครับ ที่จะกำหนดว่า data type ของ expression ที่เราสร้างขึ้นมานี้ เป็นตัวแปรประเภทใด เราสามารถเลือก native นะครับ นั่นหมายถึงจะครอบคลุมตัวแปรที่เป็น double float integer short long ต่างๆ รวมทั้ง string ด้วยนะครับ คือให้โปรแกรมเนี่ยเป็นตัวตัดสินนะครับว่าค่าที่ออกมาท้ายสุดเนี่ยจะเป็นตัวแปรประเภทใด ส่วน read expression ก็คือรับค่าเข้ามาอ่านค่าเข้ามาจาก data source ประเภทต่างๆนะครับ จะนำมาบวกลบคูณหารหรือมาทำเงื่อนไขอะไรต่างๆ ได้ โดยคลิกที่ปุ่ม expression editor เราก็จะพบ expression editor แล้วก็สามารถใช้เงื่อนไขหรือการคำนวณหรือการทำงานเกี่ยวข้องกับ string กับ โอ พี ซี หรือกับ bit นะครับได้ เช่น ผมเลือกฟังก์ชัน condition if จากนั้นเราก็สามารถใส่เงื่อนไขของเราเข้าไป เช่น ถ้า tag sign นะครับมากกว่า มากกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ให้ output ออกมาเป็น หนึ่ง เป็นต้นนะครับ ผมเอา โอ พี ซี Simulator ตรงแท็กสัญญาณไซน์นะครับเข้ามาเป็นเงื่อนไข ถ้ามากกว่านะครับ หรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ดังนั้น ให้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่ง แต่ถ้านอกเหนือจากนี้ให้ผลลัพธ์ออกมาเป็น ศูนย์ จากนั้นก็คลิกโอเค เราก็ได้ global expression ที่เป็น read expression ออกมาแล้วนะครับ จากนั้น apply ตั้งชื่อ เช่นผมตั้งชื่อเป็น test แล้วก็ apply นะครับ จากนั้นลอง start ตัว Unified Data Browser แล้วเราลองไปเปิดใน GraphWorX ดูนะครับ โดยเอา data เอา object ต่างๆ ที่สามารถ link data source ได้ เช่น property inspector แล้วก็ลิงก์เหมือนกับ link tag ปกติ มาที่ ยู ดี เอ็ม data จากนั้นก็จะเห็น expression นะครับ กิ่ง expression แล้วก็พบ expression ที่ชื่อว่า test ที่เราสร้างขึ้นมา เลือก data type เช่นเลือกเป็น long นะครับ เพราะมันมี ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็น boolean ก็ได้นะครับ apply โอเค ทีนี้เราลอง test ดู นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ถ้าสัญญาณไซน์มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดห้า จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่ง เนี่ยครับ เราลองเปรียบเทียบกับสัญญาณไซน์ดู อันนี้คือมาก ถ้าน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า จะเป็น ศูนย์ นะครับ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ก็จะกลายเป็น หนึ่ง นี่ครับ ข้อดีของ Global Expression ก็คือเราสร้างครั้งเดียวและสามารถนำไปใช้งานในแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะครับ ของ GENESIS สามสิบสอง ไม่ว่าจะเป็น GraphWorX TrendWorX AlarmWorX นั่นหมายถึงเราสามารถนำไปพลอตกราฟได้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ